คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2536 โดยมีการจัดการเรียนการสอนวิชาพื้นฐานให้แก่นิสิตทุกคณะในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน และมุ่งผลิตบัณฑิตทางด้านศิลปศาสตร์ วิทยาศาสตร์ รัฐศาสตร์ และบริหารธุรกิจมานานกว่า 30 ปี
4 ปีเป็นช่วงเวลาเล็กน้อยในชีวิต
แต่จะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราได้รับประสบการณ์มากมาย
แน่นอนว่าชีวิตในมหาวิทยาลัยสำคัญต่อพวกเรามากๆ
เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ค้นพบตัวเอง
Many Voices Better World.
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ เป็นคณะที่มีความหลากหลาย เรามีภาควิชา 6 ภาค และเปิดสอนทั้งหลักสูตรระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ได้แก่ วิทยาศาสตร์ชีวภาพ จุลชีววิทยา พฤกษนวัตกรรม เคมี ฟิสิกส์ วิทยาการคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ คณิตศาสตร์ประยุกต์ การจัดการ การตลาด การบัญชี ภาษาอังกฤษ การเมืองและการปกครอง
จากความหลากหลายสู่ความโดดเด่น ด้านสหวิทยาการ การศึกษา บริการวิชาการ และวิจัยสู่สากล
ที่นี่มุ่งพัฒนาหลักสูตรให้ตรงตามความต้องการของผู้ประกอบการ และองค์กรชั้นนำของประเทศ
อีกทั้งเสริมสร้างทักษะแห่งอนาคตให้กับนิสิต ไม่ว่าจะเป็นทักษะทางด้านการคิด การแก้ปัญหา ทักษะด้านการบริหารจัดการตัวเอง การทำงานร่วมกับผู้อื่น และที่สำคัญทักษะทางด้านเทคโนโลยี
ซึ่งการพัฒนาทักษะเหล่านี้จะช่วยทำให้สามารถปรับตัวและเป็นผู้ประสบความสำเร็จในการทำงานยุค Disruptive Innovation
สร้างสรรค์งานวิจัย นวัตกรรม และให้บริการทางวิชาการที่สอดคล้องกับความต้องการในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ
เพราะเราคือส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศ
สร้างความร่วมมือทางวิชาการกับองค์กรชั้นนำทั้งในและทางประเทศ รวมทั้งส่งเสริมการทำกิจกรรม และการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในระดับนานาชาติ
เรามีรายวิชาที่บูรณาการแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน ซึ่งตอบโจทย์เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
มีอุปกรณ์เพียบพร้อมและทันสมัยที่ต่อยอดองค์ความรู้สู่โลกแห่งอนาคต
มีห้องปฏิบัติการวิจัยที่เป็นต้นแบบด้านความปลอดภัย และได้รับรางวัลห้องปฏิบัติการวิจัยดีเด่นจากวช.และเครือข่ายวิจัยภูมิภาค
ใช้การสร้างแบบจำลองในการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ ธุรกิจ การเงินและการลงทุน
เรามีโครงการบ่มเพาะผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่ช่วยพัฒนานิสิตในการสร้างไอเดียทางธุรกิจ จากห้องเรียนสู่การเป็นสตาร์ทอัพจริงครับ
นิสิตได้ฝึกปฏิบัติงานในสถานประกอบการชั้นนำทำให้มีประสบการณ์จากการทำงานจริง
ได้เรียนรู้เพิ่มเติมจากมืออาชีพ สู่การเป็นมืออาชีพ
คณะเราอยู่ในวิทยาเขตที่สวยงาม ท่ามกลางธรรมชาติ บรรยากาศดีมากค่ะ
มีพื้นที่ให้นิสิตได้ทำกิจกรรมร่วมกัน และได้พักผ่อนหย่อนใจ
กล้าฝันไกล
กล้าลองสิ่งใหม่
กล้าฝ่าฟันอุปสรรค
กล้าที่จะใช้ชีวิต